อุ้ย 1,000 โอ้โห แรง 1,000 ว่ะทุกคน โอ้โห กูสิรอดวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เมสซี่ เมสซี่ โอ้โห ปัดตึงอ่ะทุกคน เอาเบิ้ง โอ้โหแลกท่าดีใจใส่พร้อม โอ้โห โอกาสสุดท้ายของเขาแล้ว ตอเลสส่งไปเจอดากนะครับ เอาเจอดากเลี้ยงเข้ามาก่อน เฮ้ย กาก้าเติมแล้ว กาก้าว่างยิงครับจังหวะนี้ อุ้ย โอ้โห เรียบร้อยสิครับ จังไหนล่ะครับ ตะกี้เจ้าลากท่าดีใจใส่ข่อยได้ เอาคืนมา บัดนี้หน้าที่บาปผมมา กราบสวัสดีนะครับ ชาวอีสานบ้าเป๊ะกันทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้คุณกำลังรับชมSANTiNO1นะครับ โอเคมื้อนี้กาบ่ได้เปิดหนานะครับมื้อนี้ผมสิมา test เสียงนะครับ ว่าบ่เปิดหนาเนี่ยเสียงมันจะเป็นจังไดกันแน่นะครับ โอเคกับมื้อนี้นะครับ ผมสิมาลงแรงคือเก่านะครับกะอุ้ย 1,000 โอ้โห แรง 1,000 ว่ะทุกคน โอ้โหกูสิรอดวะเนี่ย โอ้โหมันตึงว่ะ งานหมาล่ะครับบัดเนี่ยงานหมาเลยบอกเลยห่วยแรง 1,700 1,800กับบ่มานะครับทุกคน โอ้โหแม่ง มาเฮ็ดหยังแรงพันเดียวแหมทุกคน โอเคงั้นก็บ่เป็นอย่างมากนะครับกลับไปเบิ่งกันในแรงเลยนะครับ ว่าผมสิรอดหรือเปล่านะครับราคาใครที่เบิ่งอยู่นะครับก็สามารถเม่นมาได้เลยนะครับ ว่าเสียงมันเป็นจังใดกันแน่นะครับ ทุกคนก็คือผมบ่ได้เปิดหนานะก็ต้องมา test เสียงกันใหม่นะครับ เพราะว่าว่ามันโอเคบ่ประมาณนี้นะ ก็คือต้องซ้อมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอีก6 เดือนนะผมจะไปทหารแล้วเด้อราคาผมต้องเฮ็ดคลิปดองไว้พร้อมนะครับ ทุกคนกับบ่ฮู้ว่าจะมีคนเบิ่งหรือเปล่านะ โอเคนะครับ กลับไปเบิ่งครับ เอาเคลียร์บอลทำไม กลับเบิ่งนะครับ โอเคไปครับซูเล่ เอาเปิดเลยว่าจังหวะนี้โอเคเขายังดักได้นะครับโอเคครับโอเค กาใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อราคาใครอยากได้ ID นะครับกาทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับ เอาจังหวะนี้โอ้โหกับมีขายนะครับ หลักร้อยจนหลักพันนะใครอยากได้เบิ้งใครอยากเบิ้งราคาใดก็ไปเบิ้งในเพจพี่ได้เลยนะครับ ทุกคนกับมีหลายราคานะครับกับมื้อนี้ผมสิลง ID อีกแล้วนะครับ ทุกคนกันนั่นแหละ ใครที่กำลังมองหาก็ไปเบิ่งกันโลดเอา มาเบิ่งในเกมครับ เอาจังใดล่ะบัดนี้ เอาส่งมาโอเค อ่ะวีเอล่านะครับ ก็คือนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนกด sub ให้ผมหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดนะ ก็คือความฝันของพี่ก็คือ100,000นั่นแหละทุกคนกับผมอยากถึง100,000 sub ไวๆนะครับ แต่ว่าผมมีอุปสรรคนะครับ ก็คือผมมีเวลาเฮ็ดคลิปอีก6 เดือนนะครับ เพราะว่าผมต้องไปทหารเด้อก็นั่นแหละนะครับก็ว่าความฝันผมมันจะเป็นจริงตอนไหนนะทุกคน ก็นั่นแหละใครที่หลงเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด sub ให้พี่หน่อยเด้อ ก็นั่นแหละนะครับ โอเคงานกากด sub เราก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ทุกคน กะคลิปนี้ถ้ามีคำหยาบหรืออีหยังกะสร้างนะครับก็ขออภัยไว้ก่อนนะก็มันคือการแสดงนะ เอาจังหวะนี้ยิงไหมเอาเกือบการแสดงเด้อแยกแยะให้ออกเด้อ แต่ว่าก็มีซองเดียวแหละครับว่าภาษาอีสานเนี่ย เอาไปครับคำสิสวนเอาบ่ได้อีกซาบี้เอาจังหวะนี้ โอ้โหกันยังบ่ได้นะครับทุกคน เอาเปิดมาโรนัลโดยิงจังหวะนี้โอ้โหข้ามคานครับทุกคน โอ้โห เกือบแล้วกลัว แรง 1,000 เนี่ยโต๊ะเลยแม่งเสียเป็นซาวเลยได้เนี่ยโอ้โห จับมาทำไมก็ไม่รู้นะ คือประมาณนี้1,700 1,800นี่แหมมาหาสิแตกนะพันโอ้ โอเคแต่บากับว่าเป็นอย่างเด้อ เอาไปครับเอาเมสซี่จังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่านครับจังหวะนี้ ลูเมติเก้เอาจังไหนครับจังหวะนี้ล็อกหนึ่งทีเปิดไปจังหวะนี้เจอลานโอ้โหบอหอดครับทุกคน บูโน่เฟร์นันเดสเอา บูโน่ทำอะไรครับเอาส่งไปแล้วครับลิโอเนลเมสซี่จังหวะนี้โอ้โหติดโซเล่ว่ะ แต่มันตึงนะครับทุกคน ตึงขนาดครับโอ้โห คันเจอพันแบบ1,500 1,600 1,700เนี่ยผมไม่กลัวเลยนะครับทุกคน ผมกลัวที่สุดก็คือแรง800แรง900 1,000เนี่ยผมโคตรกลัวเลยนะทุกคนกับพวกว่าทุกคนกลัวคือผมบอนะ ก็คือเอาธนาคารกับมาเข้าอย่างตอนเนี่ยนะ เอาลูเบติเกตยิงเอาจังหวะนี้กับบอได้นะทุกคนเอาจังหวะนี้เอายิงโอ้โหติดเซฟอ่ะ กันนั่นแหละทุกคนกลัวคือผมนะครับ ผมเองโคตรกลัวเลยนะครับทุกคนคือแบบถ้ามันแพ้มันตกหลายด้วยคะแนนไหม เอาไปครับแรดฟอร์ดยังไงเปิดมาจังหวะนี้เมสซี่มงลงโอ้โหดงดงเบก โอ้โหดงดงก็มาบวกเด็กๆครับเรียบร้อยครับโอ้โห เอาลิ้นมันพันกันแล้วปะเนี่ยเอา เคลียร์บอลทำไมเอา เมสซี่แม่งตัวเตี้ยๆแม่งหม่งได้เฉยว่ะโอเคตอนนี้ก็ กดดันคือเก่านะครับทุกคนขั้นผมเสมอมันก็เสียเป็น10คือเก่านะครับทุกคนก็คือผมต้องยิงขาดให้ได้เด้อ แต่ว่ามันก็ตึงอยู่เด้ เอาโรนัลโดเอาอาคาทาร่าจังหวะนี้เอาฟาวทำไม เอาโอเคครับเขายังได้นะจังหวะนี้ 1-2 ได้ไหมพลิกมาหนึ่งที เอาโอเคปูโยได้ครับทุกคน ซาบี้ เอาจังหวะนี้โอเคเขายังได้นะครับทุกคน เอาไปครับลีโอเนลเมสซี่เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหก็ไม่ฮอดนะครับมันไม่ฮอดไง เอาเมสซี่เอาวัลเล็กกับมะเข่าอีกแล้วไฟ เมสซี่นะครับจังหวะนี้ตรงไป เอาแรดฟอร์ดเอาแรดฟอร์ดจังไดจังหวะนี้โอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคน โอเคสิจบเลยวะมันเนี่ย อ่ะโอเคครับ โอเคจบเลยนะครับกาเขาได้นำนะครับ1-0นะครับทุกคนกาบอกเลยนะครับว่าเขาสีแพ้บ่ได้เด้อ แพ้ก็คือจบเด้อแรงลดเป็นซาวเลยเด้อบอกแหเสมอกับบ่ได้เด้อไปครับแรดฟอร์ดเอา มาครับดาวิดแบ็คแฮมจังหวะนี้เปิดมาจังหวะนี้เฮ้ยแรชฟอร์ดโอ้โหไม่ฮอดว่ะ มันไม่ฮอดว่ะ ซูเล่นะครับทุกคน ไปครับทุกคนอาคาทาร่ายังไงครับส่งมาอุ้ยเขาเล่นดีนะครับทุกคนเล่นดีอยู่เด้อกะยะประมาทเด้อเล่นดีอยู่นะแรง1,000เนี่ย เอาจังหวะนี้ส่งไปครับเอายังไงครับจังหวะนี้พลิกไม่ได้ครับเอา จังหวะนี้ ไปครับทุกคน โรนัลโดนี่เหลียวนี่เหลียวเป็นยังไงล่ะเอาไปครับเมสซี่ฮอดวะ แรดฟอร์ดนะครับส่งมาจังหวะนี้ดาวิดแบ็คแฮมชิงเอายังไงล่ะครับโอ้โหตีปูโยว่ะ โอ้โหแม่งหลังเขาเหนียวว่ะเขาเล่นดีนะจังหวะนี้โอ้โหติดอีกแล้ว ประมาทว่าได้เด้อเขาเล่นดีอยู่เด้เอาโอเคเขาสิสวนว่าได้เด้อ เอาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหแม่งเสียบอลบอกโดเอาอาคาทาร่ายังไงครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะเมสซี่เมสซี่โอ้โห บัดตึงอ่ะทุกคน เอาเบิ้งโอ้โหแรกท่าดีใจใส่พร้อมโอ้โห แต่มันตึงนะครับทุกคนก็บอกเลยนะครับว่ามันเจอแรงหน่อยๆเนี่ยมันตึงอ่ะมันตึงมากอ่ะทุกคนมันเล่นว่าปกติอ่ะ เอาโอเคนะครับ จังหวะนี้โอ้โหแม่งยิงเด่งๆเข้าเลย โอเคนะครับ1-1แล้วนะครับโอเคมาเริ่มกันใหม่นะครับแล้วก็บ่ฮู้ว่าผมสิแพ้หรือชนะบ่บัดเนี่ยก็คือเขาก็เล่นดีนะครับแต่ว่าผมกับแม่งโคตรตึงเลยจังหวะนี้โอเคไปครับ โอเคครับจังหวะนี้ ส่งมาครับดาวิดแบ็คแฮมนะครับไปวิเอล่านะครับส่งมาแรดฟอร์ดจังหวะนี้โอ้โหไม่ฮอดว่ะ โอเคเขาสืบสวนกันบ้างนะครับโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ไม่นะนี่แล้วนี่แล้วเป็นยังไง โอเคนะครับ ส่งไปครับจังหวะนี้ส่งมาเมสซี่เมสซี่ส่งมาแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดโอ้โหไม่ฮอดว่ะ คือเก่านะครับก็ฝากกดไลค์กด sub ให้พี่หน่อยนะครับทุกคนกะให้มันฮอด100,000ไว้ๆเด้อทุกคนแล้วกะฝากร้านเอ้ย โอ้ไม่นะจังหวะนี้
Nope.
โอ้โหเกือบแล้วนะครับทุกคน ก็ฝากร้านขาย ID พี่เหมือนเดิมนะครับราคาใครที่สะดวกติดตามพี่ใน อย่างว่า Facebook แหมทุกคนก็ฝากติดตามพี่หน่อยนะครับทุกคน การลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครสะดวกติดตามพี่ทาง Facebook นะโอเค โอเคนะครับเขาเปลี่ยนฮาแลนด์ลงระบัดเนี่ย กาจะแพ้เด้อ เอาไปครับซาบี้จะเตะมุมแล้วบัดเนี่ย เอาเขาเปิดไม่ดีนะครับทุกคน เอาต่อเล็ดจังไดล่ะบัดนี้ต่อเล็ดกระชากดีครับเอา ยังได้ครับจังหวะนี้เอาไปครับเอาสวนแล้วบัดนี้ ไปครับไปครับต่อเล็ดหลุดบ่บัดนี้ ต่อเล็ดยังไงเปิดเข้ามาโอ้โหติดปูโยว่ะทุกคน ก็คือเขาก็เล่นดีนะครับทุกคนปูโยแม่งยังเด่นน่ะเด่นเกินปูโยอ่ะ เอาเปิดเข้าไปครับดาวิดแบ็คแฮมเปิดมาโอ้โหเอ้ยได้บ่จังหวะนี้โอ้โหซก เอายังไงเอามึงคือว่าเอาละ โหมึงคือว่าเอาวะแต่ว่ายังดีนะครับได้เตะมุมเด้อเตะมุมเตะมุมแมงเตะทุ่มครับทุกคน จังหวะนี้ดาวิดแบ็คแฮมส่งมาจังหวะนี้ตอเลสไม่ฮอดเอาติดปูโยอีกแล้ว เอาแต่ว่ายังไงครับฟาวปูโยแม่งเด่นนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนสิแพ้บ่ได้เด้แล้วก็สิเสมอบ่ได้นะครับโอ้โห คันเสมอแม่งก็เสียหายหลายนะครับทุกคนก็คือลดเป็น10อยู่เด้อ เอาไปครับปูโย อาโนนะครับส่งมาซาบี้จังหวะนี้โอ้โห เอาโอเคเขายังได้ครับจังหวะนี้เอาโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วต่อเลสส่งไปเจอดากนะครับ เอาเจอดากเลี้ยงเข้ามาก่อนเฮ้ยกาก้าเติมแล้วกาก้าว่างยิงครับจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยสิครับ จังไหนล่ะครับตะกี้เจ้าลากท่าดีใจใส่ข่อยได้เอาคืนมาบัดนี้หน้าที่บาปผมมา เป็นจังไดล่ะกาก้าครับโอ้โหไม่เหลือครับเพื่อนลงมาก็ยิงเลยนะครับทุกคน โอ้โห โอเคนะครับกา น่าจะบ่มีอย่างมากมายนะครับกาคิดว่าผมน่าจะชนะนะครับก็คือผมเสมอบ่ได้นั่นแหละนะครับทุกคนเสมอก็คือตกหลายอ่ะทุกคนคะแนนมันตกหลายเด้ทุกคนเอาโอเคสกัดไปก่อนนะ เอาจังหวะนี้กากาส่งมาแบ็คแฮมเปิดไปเลยครับ เอาจังหวะนี้ออกมาโอเคเกือบอ่ะ โอ้โหยิงจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรจบเลยบัดนี้โอเคนะครับกาโมหูนะครับว่าแรงผมสิขืนซ้ำใดนะครับแต่ว่าถ้าผมแพ้เนี่ยตกเป็น10เลยเด้อโอเคงั้นก็ฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับงั้นก็ไปเจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับโอเคงั้นก็บ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์แน่เด้อโอเคไปแล้วบ๊ายบายซ้ำนี่แหละ